ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ SuDy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Puch Man The Strongest อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ614เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากตอนเช้าที่ลงคลิปไปก็หลังจากฟาร์มมาเสร็จตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ ที่2นะครับของเซิร์ฟเวอร์614นะ ก็อันดับ1เป็นคน อินโดนะครับเวล30นะ แล้วก็ผมอันดับ2นะซันเดย์นะครับผมก็อันดับ3ก็ เป็นน่าจะเป็นคนอินโดน่าจะเป็นคนต่างชาตินะครับผมแล้วก็ผ่านด่านผมก็อันดับที่2นะครับ ก็อันดับ1ก็เป็นคนต่างชาติเอ้ยคนอินโดเหมือนเดิมนะครับ ตัวละครสุดแกร่งผมก็อยู่อันดับที่2นะเมื่อตอนเช้าผมอยู่อันดับที่1นะแล้วก็ คนนี้เขาแซงผมไปแล้วก็กิลตอนนี้ก็อยู่อันดับที่1นะครับใครที่อยากเข้ากิลก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถแบบ ทักลองกิลคนนี้ได้นะครับหรือว่าทักผมก็ได้นะทักลองกิลหรือผมก็ได้ แล้วก็ คนที่ อยากแบบสอบถามหรือว่าพูดคุยอะไรกับผมก็ สามารถ แอดเพื่อนมาหรือว่า คุยในนี้ได้นะครับผมก็จะตอบหมดนะ แล้วก็ ตอนนี้ลานประลองผมก็อยู่อันดับที่1นะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ปลดตัวอะไรก็ บอกได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมขอเอาเพชรก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยปลดตัวให้นะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ก็ตั๋วแดงก็สุ่มไป70ใบนะครับตอนนี้ของก็ยังไม่ได้อัดนะครับขอผมมีแผนว่าจะเอาตัวดำก่อนนะ ก็จะซื้อตัวดำไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเอาบอมนะครับผม ก็ พลังนะตอนนี้ก็ 44,000 นะครับผมอันดับ1 51,000นะเขามี น่าจะมีของม่วงสองอันนะครับนี่ครับจีนอสออฟดีมากๆเลยนะชุดเขา แล้วก็มีฟิน โจซีโอ้โหเพิ่มมาอีก2มีเขามี3นะตอนนี้มี3แล้วนะ น่าจะ3อันนะครับส่วนของผมก็ มีประมาณ เนี่ยครับมีแค่อันเดียวนะตอนนี้ของผมมีแค่อันเดียวนะครับผมก็สำหรับ614ก็ไม่ได้มีตัวบั๊กอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่ได้บรรลุแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะผมก็บรรลุขำๆนะก็ไม่คิดว่ามันจะมีตัวไม่มีตัวบั๊กเลยนะก็ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับอันดับก็ไม่รู้ว่าเขากัก ไว้หรือเปล่าเพราะว่าคนนี้เขาเวลไป30แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขากักหรือเปล่านะเพราะว่าในลานประลองเขาก็ไม่ได้ดันนะครับไม่รู้ว่าเขาจัดไอ้มิวไปยังนะครับผม ผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวนะครับแต่ว่าเวลเขานี่ไปก่อนเลยนะไม่รู้เขาอัดเวลอย่างเดียวหรือเปล่านะคนนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับผม กิลก็เป็นกิล perfect นะกิลที่ผมตั้งที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับเมื่อตอนเช้านะใครที่ได้ดูคลิปแรกแล้ว ก็จะรู้นะว่าผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็ใครอยากเข้าก็ทักมาได้นะครับทักลองกิลหรือผมก็ได้นะครับผมก็จะตอบหมดนะครับตอบให้หมดทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมน่าจะจบที่เวล28นะครับ แต่ก็น่าจะไม่ไป30นะครับน่าจะไปไม่ไหวนะ ก็ กิล perfect ตอนนี้ก็ติด top 10ประมาณ 4-5 คนนะประมาณ 4-5 คนนะครับผม ก็ดันพลังมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้แบบคัดคนแบบพลังอะไรเยอะขนาดนั้นนะก็ใครอยากเข้าก็เข้ากันมาได้นะ ก็เซิร์ฟนี้ ผมว่าน่าจะมีคนไทยเยอะอยู่นะครับกิลก็ มันก็มีกิลอินโด มีกิลต่างประเทศนะครับกิลต่างประเทศนะครับผมก็มีไม่กี่กิลนะ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าประเทศ กิลของคนไทยน่าจะเยอะกว่านะครับผม วันนี้ก็28นะครับไป29ไม่ได้แน่นอนนะครับยกเว้นอัดนะครับ ก็คือผมไม่อัดแน่นอนนะครับอัดไม่ไหว ไม่น่าอัดนะ ใช่ สำหรับ ตั๋วแดงก็ เดี๋ยวจะสุ่มอีกทีหนึ่งนะวันพรุ่งนี้ก็ เป็นวันที่คัมภีร์มานะก็ ผมจะถ่ายอีกทีนึงก็น่าจะตอนฟาร์มเสร็จนะครับไม่ก็อาจจะถ่ายช่วงเช้าก่อนนะแล้วค่อยถ่ายช่วงตอนเย็นเหมือนวันนี้นะครับผมก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะว่าผม จะว่างตอนไหนหรือว่าว่างกี่โมงนะ สำหรับปาร์ตี้ก็ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับผมตอนนี้ผมก็เปิด flicker แล้ว โอเคกดไปมั่วๆนะครับผม มา เราลองมา PVP ดูดีกว่า เราลองไปสู้กับ top 1ไหมทุกคนไม่รู้ว่าเขา เปิดตัวแบบทางการยังนะผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีมิวหรือเปล่าแต่ว่า ตอนนี้ผมจะมาตบคนในเซิร์ฟเวอร์614นะครับด้วยฟูกิ โอ้โหเรียบร้อยและฟีนิกซ์แมนเขาหงลูกไฟมาครับแถวหลังผมนะ โอ้โห28,000แล้วจีนอสเขาระเบิดปืนจากกลมาแล้วเท่าไหร่ครับผม80,000 80,000โอ้โหเกือบหล่น แล้วระเบิดปืนจากคนสวนกลับไปนะครับผม 4,700 เรียบร้อยนะครับเอ้า <laughs> ผมนี่แหละเรียบร้อยเองนะครับผมก็ เรียบร้อยเองนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่าความเร็ว <laughs> โอเคครับผมแพ้นะสำหรับ
私がいないとダメね。
รอบหนึ่งก็ผมแพ้นะครับผม เดี๋ยวขออัพตรงนี้ก่อนนะครับ
ほんと、私が。
แป๊บหนึ่งนะ ก็สำหรับไอ้ตรงนี้เดี๋ยว ผมไม่ขัดใจว่ะผมยังสู้ได้อยู่เลยตอนนั้นแป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋ออันนี้แป๊บ ความเร็วนี่นะ ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่านะผมลองเปลี่ยนของดู ลองแบบเปลี่ยนไปมั่วๆนะครับผม นี่ก็เหมือนเดิมไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเราไม่ไหวเราไม่ไหวไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะครับเราจะไม่ฝืนนะ โอเคโอเคตามนี้ตามนี้ประมาณนี้มาไปสู้กับ top 3ดีกว่ามา ก็ top 3ก็มีเป็นฟูบุกิ SR เหมือนกันนะครับแล้วก็มีราชาทะเลลึกนะครับเป็นคอนะ แล้วมูเมงของเขา buff ไปก่อนแล้วมูเมงของผมตามมานะครับแล้วฟูบุกิพายุข้างไปเรียบร้อยหล่นหมดนะครับผม ก็ไปสู้กับ top 4นะครับ top 4 top 1โอเคอันนี้เป็นน่าจะเป็นคนในนะเพราะอยู่กิว1เคสนะ มาแล้วไอ มูเมงไรเดอร์ buff มาให้ฟูกิแล้วพายุข้างมาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอ้ สำหรับ top 1นี้ ผมนี่ยอมรับจริงๆแต่ไว้ผมไม่ไหว ผม มันต้องมี สักวิธีทางหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ผม ขอดู ย้อนหลังขอดูใหม่เลยทำไมถึงแพ้มา ดูใหม่นะคือฟูบุกิผม ulti ไปเท่าไหร่120,000แล้วฟีนิกแมนเขาโหงลูกไฟมาใช่ไหม ฟีนิกแมนเขาโหงลูกไฟมา แล้วเจนอสเขาตามเจนอสเขาตามปุ๊บ เท่าไหร่100,000โอ้โห100,000นะครับผม เจนอสผมระเบิดปืนจากกล ระเบิดปืนจากกลไป เจนอสเขาไม่หล่นเจนอสเขาไม่หล่นปุ๊บฟีนิกแมนลุกขึ้นมาของลูกไฟใส่ทีมของผม โอ้โห12,000เรียบร้อยนะครับโดนเจนอสปิดงานแต่ว่า ถ้าผมโยกออกมาด้านหน้าล่ะ ถ้าผมโยกล่ะมาเดี๋ยวผมลองโยกดูนะ ว่า จะสามารถล้มที่หนึ่งคนนี้ได้หรือเปล่า ผมต้องทำทุกวิถีทางมา มูเมงไรเดอร์ buff ไปให้ฟูกิพายุข้างไปเท่าไหร่ปุ๊บ120,000นะครับผม ฟินิกแมน เขาก็ หงลูกไฟใส่แถวหลังผมนะแล้วก็จีนอสระเบิดปืนจักรกล ระเบิดปืนจากโกนไปเท่าไหร่โอ้ 95,000 นะครับผมแล้วระเบิดปืนจากกลจากเจนอสของผมไป 11,000 นะครับผมแล้ว โอ้โหแล้วเจนอสเขายังไม่หล่นนะครับ ผมลูกไฟจากฟินิกแมนมาแล้วโอ้โห ฟูบุกิผมใกล้ตายแล้วนะผมว่าช็อตนี้ยังไงก็ตายอ่ะ ถ้าไม่ตายนี่มันเหนือ มนุษย์แล้ว <laughs> ผมรู้แล้วทำไงไอ้ชนะ ผมต้องความเร็วมากกว่าเขา ผมต้องความเร็วมากกว่าเขา ผมต้องความเร็วมากกว่าเขานะครับผมจะโยนเกมนะครับ มา ผมจะโยนเกมนะครับทุกคน จะโยนเกมโดยการใส่แบบนี้ไปเลยมา โยนเกมผมโยนเกมมา นี่ไงความเร็วมากกว่าความเร็วมากกว่านะครับผมก็เป็นแบบนี้แหละผมเองก็บัฟไปให้ฟูบุกิเหมือนเดิมแหละนะ
地獄嵐。
ใช่แล้วก็พายุข้างจากฟูบุกิไปแล้ว100,000เพราะว่าถอด damage ออกแล้วโหลูกไฟจากฟินิกแมน มาแล้ว36,000แล้วเจนอสระเบิดปืนจากกลมาจังหวะนี้เท่าไหร่ 64,000แล้วเจนอสผมเกือบหล่นแล้วระเบิดปืนจากกลจากเจนอสของผมไป 11,000 นะครับเกือบหล่นแต่ว่าฟินิกแมนลงไปนอนแล้วพายุข้างจากฟูบุกิของผม ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมก็ความเร็วมากครับผมก็เกมนี้มันวัดกันที่ความเร็วนะครับผม
私がいないとダメね。
มันไม่ได้วัดกันที่ความเร็วหรอกมันวัดที่ เงิน <laughs> นะครับเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยพลังโคตรสวยเลยทุกคน เฮ้ยพลังสวยแคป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 พลังสวยมากพลังสวยมาก แคปไปเลยมาครับ
ほんと、
เพิ่มไปเลย
私がいないとダメね。
โอเค พลัง ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนไปตรงนี้นะครับนี่นะครับเรียบร้อยพลังก็44444นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็44481ก็คือ44,000แล้วนะครับผมก็พลังเพิ่มมานะครับมันก็ตอนแรกก็สวยอยู่แล้วนะ แล้วตอนนี้เพชรผมก็มี 4,333 นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็น่าจะเอาตั๋วดำนะครับผมแล้วค่อยเอาแดงนะครับผมตอนนี้ตั๋วแดงก็เหลืออีก6วันนะทุกคนไม่ต้องรีบนะวันนี้วันที่1เอง วันนี้เพิ่งวันที่1เองทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่า มันมีคนกักมิวสกาดไว้ไหมหรือ ผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ ผมตื่นมาพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะมีตัวบั๊กโผล่มาแน่นอนนะครับ ในกิจสุ่มแดงนะ แล้วก็ในอันดับผมก็อันนี้ยังไม่แน่นะ อาจจะมีโผล่มานะครับ ก็ตามนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็สำหรับคนที่อยากเข้ากิล Perfect ก็สามารถทักผมหรือว่าลองกิลมาได้เลยนะครับผมก็มีอะไรก็ทักหาผมหรือว่าสอบถามอะไรผมได้ตลอดเวลานะครับผมก็เวลาที่ว่างผมก็จะมาตอบนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากจริง ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ